Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
I grew up in a
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี วันนี้เรามาคุยกันอีกแล้ว จิรวรรณชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ เนื่องจากคลิปก่อนหน้าที่เราจะอันนี้ วันไป สงกรานต์ย้อนหลังมาใช่ไหมคะ แล้วที่วันไปขายเสื้อผ้ามือสองมาเนาะ ทีนี้วันก็ เลยจะเล่าให้ฟังว่า เราก็ได้ ของกินมาค่ะคุณนี่ค่ะ นี่นะคะเราก็ได้พาย เราก็ได้ นี่ค่ะ งานนี้งานโชว์ของกินอย่างเดียวนะคะ คุณไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะเนี่ยค่ะ นี่เนี่ยไหนกล้องนี่ค่ะ กล้องดิฉันโฟกัสไหมคะนี่ค่ะ ได้ขนมเปี๊ยะน้องฝนมานะคะ อร่อยมาก อันนี้นำเหนอไม่เคยตั้งแต่ทานของน้องมายังไม่เคยทานเจ้าอื่นเลย ผ่านค่ะผ่านวันให้โอเคเลยอร่อยอร่อยตอนนี้ก็จะมาทานกับกาแฟตอนนี้ดิฉันก็รอกาแฟวันนี้ก็แดดดีอยู่แต่มันมีลมวันก็เลยคิดว่าวันน่ะไม่น่าจะเสี่ยง ออกไปเดินเพราะว่าเดี๋ยวจะป่วยเดี๋ยวจะไม่สบายและท้ายคลิปที่แล้วอ่ะวันบอกว่าวันหาหลังคาที่จะใส่ซุ้มไม่เจอใช่ไหมคะปรากฏว่าเจอค่ะ <laughs> อยู่ในห้องเก็บของแต่ก็ยังไม่มี เวลาที่จะได้ใส่ เลยนะคะเพราะว่าคุณสามีดิฉันทำงาน เสาร์อาทิตย์ด้วย ทำงานปั่นมินิ20 ล้านแต่ว่าก็ต้องทำนั่นแหละค่ะเพราะว่าที่ทำงานต้องการความช่วยเหลือแกก็เลยไปทำให้วันอาทิตย์ก็เลยไปทำให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้ยังไม่รู้ แกจะกลับกี่ทุ่มนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าที่บ้านดิฉันได้ฝากของมากับ คือเรามีพี่คนหนึ่งกลับไทย และ ตอนขากลับพี่กระเป๋าเขามีที่ว่างก็เลยเราก็เลยบอกให้ที่บ้านฝากของมาให้เราแต่ทีนี้เรายังไม่แน่ใจว่าวันนี้เราจะมีเวลาไปเอาของไหมแต่คาดว่าน่าจะมีแหละเราจะต้องไปเอาของเพราะว่ามีของกินด้วยเดี๋ยวของจะเสีย แล้วก็มีของใช้ เรื่องอาบแดด เพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้ดิฉันบ้าตัวดะบ้าบ้าบ้า บ้าสีเข้มขึ้นมานิดนึง เพราะเนื่องจากวันน่ะเป็นคนผิวขาววันน่ะก็เลยอยากผิวเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ช่วงนี้ก็จะบ้าพลังอาบแดดกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนประมาณว่าไหนๆมีเพื่อนไปไทยแล้วก็เลยหาอุปกรณ์หาสิ่งของที่เราอยากได้ที่อยู่เมืองไทยให้พี่เขาฝากมาให้นะคะ นี่ก็ แล้ววันนี้ก็ไอ้นี่อยู่ค่ะ วันนี้เข่าก็โอเคอยู่วันก็ยังออกกำลังกายอยู่นะคะ วันก็ยังออกกำลังกายอยู่แต่ว่าวันยังย่อตัวมากไม่ได้ และก็ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกไหม อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะออกไปข้างนอกไหม เรื่องที่สองที่เราอยากจะคุยกัน อ๋อ เราจะคุยกันเรื่องที่ว่าคราวที่แล้ว วันมีที่วันไปเที่ยวโรงแรมที่เยอตเบิร์ก แล้วปรากฏว่าที่วันบอกว่าโรงแรมเนี้ยเหมาะสำหรับที่ว่าถ้าเป็นสาวๆที่เราอยากไปชิลกันโดยที่ไม่มีคุณสามี วันก็เลยได้ไอเดีย วันก็เลยอยากถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆเนี่ยที่เรามาอยู่เรามาเดินสายฝอกันเนี่ยมีใครบ้านไหนไหมที่ ภายใน1ปีสามารถที่จะขอคุณสามีไปเที่ยวเฉพาะ ผู้หญิงได้ คือเหมือนประมาณว่าภายใน1ปีหรือแล้วแต่นะคะ วันไม่ได้หมายความว่าทั้งปี หรือคือเมื่อไหร่ที่คุณอยากไปเที่ยวเฉพาะสาวๆ ความหมายที่ว่าไปเที่ยวเฉพาะสาวๆนี่หมายถึงว่าเราเดินทางเราไม่ได้ออกไปดื่มนะคะ วันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ วันกำลังพูดถึงเรื่องที่เราไปเที่ยวไปพักผ่อน เหมือนเราไปศุกร์เสาร์อาทิตย์ อะไรแบบนี้นะคะ วันเลยอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเคยทำได้ไหม เพราะที่วันถามอย่างเงี้ย เพราะวันกำลังจะบอกว่าวันน่ะอยู่แต่วันแต่งงานกับลุงเอ็ดมาเนี่ย ขึ้นปีที่11 11จะเข้า12ละ วันก็เลย เพราะวันน่ะไม่เคยได้ ขอลุงอ่ะไปเที่ยวเฉพาะผู้หญิงที่เราจะใช้คำว่าเป็นเหมือนเยันตทูร์ เราอ่ะยังไม่เคยทำเลย แต่วันน่ะเคยบอกลุงเอ็ดไปแล้วว่าวันน่ะอยากปีเนี้ยวันอยากไป วันอยากมีเยันตทูร์หมายถึงว่าเฉพาะผู้หญิงเด็กเฉพาะสาวๆไปเที่ยวกัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่นางน่ะบอกวันไปแล้วนางอ่ะ say yes กับวันแล้ว แต่วันยังไม่รู้ว่าเวลาเราไปกันจริงๆน่ะ แกจะมีปัญหาแค่ไหน อันเนี้ยวันไม่รู้ วันก็เลยอยากถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆเองอะ คือเวลาเราจะไปเที่ยวต่างเมืองไปแต่สาวๆอย่างเงี้ยสามีที่บ้านโอเคไหม และถ้าสามเพราะของบ้านวันน่ะพอวันขอสามีไปอย่างนี้ปุ๊บสามีก็ย้อนกลับมาถามวันว่า และถ้าเขาขอเป็นเขาไปเที่ยวเฉพาะหนุ่มๆเราน่ะ ให้ไปไหม ไปเที่ยวเฉพาะหนุ่มๆในที่นี้หมายถึงว่าไปโซนยุโรปนะคะไม่ใช่กลับไทยนะไม่ได้กลับไทยนะ นั่นแหละค่ะว่าเราให้ไหมแต่ของวันอ่ะวันโอเคถ้าแกจะไปเที่ยวเฉพาะหนุ่มๆเหมือนแบบว่าไปศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือไปกับลูกหรือไปอะไรเงี้ยวันโอเคโดยที่ไม่มีเราไปด้วย วันโอเคนะคะวันโอเค แต่เรายังไม่รู้ว่า เวลาเราไปเองจริงๆแล้วอ่ะแกจะเป็นยังไงอันนี้วันก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆ เคย มีทริปเฉพาะสาวๆที่ไปเที่ยวเองไหมโดยที่ไม่มีสามี และถ้าสามีขอไปเที่ยวเฉพาะหนุ่มๆเราอนุญาตไหมแล้ววันก็ขอเหตุผลมาด้วยนะคะนะแล้ววันก็คิดว่าและวันจะรอฟังคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งยุโรปเลยนะคะวันขอฟังคอมเมนต์นิดนึงเนาะเรามาคุยกันสนุกๆว่า คุณผู้ชายเขาจะพูดว่าอะไรคุณแล้วเราถ้าคุณผู้ชายขอว่าเขาจะไปเที่ยวกันแต่ผู้ชายเรา ให้หรือไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะวันขอคอมเมนต์ ทุกสายทุกประเทศเลยนะคะวันขอคอมเมนต์ให้วันนิดนึงเนาะและเดี๋ยวเรามาคุยกันคลิปถัดไปว่ามันจะมีอะไรสนุกสนุกไหมนะคะและเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะวันขอบคุณมากขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เรามาคอมเมนต์คุยกัน คอมเมนต์สนุกสนุกนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่ได้มีดราม่าอะไรนะคะ แค่อยากหาไอเดียเพราะตัววันเองอ่ะวันกำลังมี plan ว่าวันอ่ะจะขอสามีไปเที่ยวเฉพาะสาวๆเราก็เลยอยากรู้ว่า เราจะได้หรือไม่ได้หรือเพื่อนๆเคยไปแล้วชอบไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะและเรามาคุยกันในคลิปต่อไปนะคะ วันฝากติชมด้วยนะคะจิรวรรณชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติและเรามาเจอกันคลิปต่อไปรักทุกคนนะคะขอบคุณค่ะและดูแลตัวเองด้วยนะบ๊ายบายและเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you Tell me, tell me, tell me.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way.